D J Botet Remix.
You know what to do with that big fat.
สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับโยโตโยต้ากับช่องฮักนะโตโยต้าคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชมกับเจ้ารถคันนี้เลย Revo สองจุดสี่ Rocco นะครับผมสีขาวมุกนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ถ้าเป็นสีขาวมุกก็เพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับลูกค้า และคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมกับเจ้าตัว Rocco ที่แปลงหน้าเป็น GR Sport นะครับผสมผสานระหว่าง Rocco กับ GR Sport นะครับ แต่คันนี้คันที่เห็นอยู่ในรูปตัวนี้จะเป็น Rocco เดิมๆนะครับ ยังไม่ได้แต่งแปลงหน้า GR นะครับผมก็คือความหมายคือจะให้ดูว่าหน้า Rocco เดิมเป็นยังไง หน้าเดิมก็จะเหมือนกับเจ้าตัว Revo D นะครับลูกค้า แล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะอยู่เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเดิมๆของเจ้าตัว Rocco นะครับ ก็คือล้อแม็กจะเป็นล้อเดิม แล้วก็ คิ้วซุ้มล้อก็จะเป็นสีดำด้านนะครับผม ด้านข้างเดิมๆก็จะประมาณนี้นะครับ และคันที่เราจะแปลงหน้าเป็น GR Sport เดี๋ยวจะออกมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม และนี่ครับเราได้ทำการถอดกระจังหน้า Rocco ตัวเก่าออกนะครับผมแล้วก็เอากระจังหน้าของเจ้าตัว GR Sport ใส่เข้าไปนะครับเอ่อต้องขอบอกก่อนว่ากระจังหน้าเจ้าตัว GR Sport เนี่ย <coughs> ขอบกระจังหน้าเราสามารถทำเป็นสีดำเงาก็ได้ หรือจะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้ ซึ่งถ้าคันนี้เป็นสีขาวมุกเราก็ทำขอบกระจังหน้าเป็นขาวมุกด้วยก็ได้ครับ รวมไปถึงตรงไฟตัดหมอกแล้วก็คิ้วซุ้มล้อนะครับ เราจะทำเป็นสีขาวมุก หรือสีเดียวกับตัวรถด้วยก็ได้ครับผม กลับมาที่กระจังหน้ากันต่อนะครับผมก็คือถ้าเป็นตัว Rocco กระจังหน้าเดิมจะไม่มีตัวสัญลักษณ์ของคำว่า Toyota นะครับ ถ้าเป็นกระจังหน้า GR Sport ก็จะเป็นมีสัญลักษณ์มีตัวอักษรคำว่า Toyota แล้วก็จะมีเพจ GR ติดเข้าไปนะครับ แล้วก็ชายล่างก็จะทำเป็นสีดำเงานะครับผม แล้วก็มาในส่วนของด้านข้างนะครับ ตรงไฟตัดหมอกครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเบ้าไฟตัดหมอกเป็นเบ้าไฟตัดหมอกของตัว GR Sport นะครับ ก็คือจะมีความใหญ่ขึ้นของเบ้าไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ต่อเชื่อมโยงไปกับคิ้วซุ้มล้อนะครับ เดิมมันก็จะเป็นสีดำด้าน แต่ชุด GR Sport เราก็จะทำเป็นสีดำเงาเพื่อให้เข้ากับกระจังหน้ารถนะครับผม ส่วนด้านข้างตรงจุดอื่นๆ ก็คันนี้ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับผมบันไดข้างก็จะเป็นบันไดของโรงงาน หรือถ้าลูกค้าอยากได้เป็นบันไดข้างเหล็ก ทางเราก็มีเปลี่ยนให้ได้เช่นกันครับผม ส่วนด้านท้ายด้านหลังก็คันนี้ยังไม่ได้เน้นอะไรมากครับ จะเน้นไปในในส่วนของด้านหน้ามากกว่า ด้านท้ายคันนี้ก็จะมีติดเพจ จี อาร์ เพิ่มเข้าไปนะครับผม แต่ถ้าหากลูกค้าท่านใดต้องการแต่งแบบไหนอะไรยังไงก็ ทักมาหามาสอบถามกับผมได้นะครับ ผมเซลโยนะครับ ยินดีให้บริการให้คำปรึกษา โชว์รูมเราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมก็คือ โตโยต้าโคราช หนึ่งเก้าแปดแปด สาขาบายพาสนะครับผมหรือจะโทรหาผมก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด ห้า หก นะครับ และคลิปนี้ก็ไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมมากมายครับผมก็ยังไงก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผม และท้ายคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
D J Botet Remix.
You know what to do with that big fat.